หวังว่าจำได้หมดนะที่ที่ลุงหงอกเล่าให้ฟังเมื่อกี้นี้ เริ่มต้นแต่ดื่มน้ำเนาะหายใจเข้าเนาะ
ค่ะ
เอาล่ะ ต่อไปหายใจเข้าอย่างเดียวค่ะ เข้าทางปากเลยอ๊บเข้าไปงับอากาศอ๊บนี่กลั้นนานๆนี่แน่ก้มเข้าไป ฟังเสียงลุงด้วยนะคะ ดูมันจะเบามันจะสดชื่นเลยทำไปอย่างเมื่อกี้นี่แหละค่ะ สังเกตมันจะเบาหัวนะคะ เบาหัวลง เรากำลังล้างสมองให้ ล้างหลุมดำในสมองให้มันจะเบาหัว และจะเบาตัว และจะสูดหายใจจะโล่งเลยมันจะเป็นแพ็กเกจเลยนะ เบาหัวเบาตัวหายใจโล่ง ถามว่าจริงไหมตั้งตัวให้ตรงซะ เงยหน้าขึ้นมาได้เลยค่ะ หลับตาหน่อยก็ดีครับ สังเกตตัวให้ดีนะคะว่ามันจะเบาไม่ตัว ความสดชื่นจะมาหาหนูเองนะคะ โอเค เป็นไง โยกเยกตัวซิทีนี้ขับเคลื่อนดูซิมันคล่องเนื้อคล่องตัวไหมคะอืม ความหวาดผวา ความหวาดกลัว มันเลือดลบเลือนหายไปหรือยัง เดี๋ยวเพิ่งตอบนะคะ อยู่กับตัวเองก่อนพินิจพิจารณาก่อนนะเป็นตัวของตัวเองให้มากๆนะคะ อืม นี่แหละการช่วยกันโดยวิธีอย่างนี้ อืม อืม ประมาณสักสิบห้าวินาทีผ่านไป ครึ่งนาทีผ่านไป สรุปได้ไหมตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเท้าปลายเล็บมือเล็บเท้า มันรู้สึกวูบวาบอะไรไหม ลุงไกด์ให้แค่นี้แต่ไม่เฉลยนะครับ หนูเฉลยตัวเองได้ไหมคะทีนี้อ่ะอธิบายความเป็นส่วนตัวมาดูสิครับว่า มีอะไรบ้างที่มันเปลี่ยนแปลงเชิญครับผม
มัน หนูก็บอกไม่ถูกอะค่ะมันรู้สึกว่ามันมันโล่งขึ้น
อืม
ดูแบบใน <laughs> ในสมองมัน พอคุยกับลุงแล้วมันดูดูไม่คิดมันยังมันยังไม่มีเรื่องอะไรให้คิดอะค่ะแต่ตอนคุยคุยกับลุงตอนแรกก็คือ แค่เล่าให้ลุงฟังก็รู้สึกแบบน้ำตามันคลออะค่ะมันจะร้องไห้
อืม แต่ตอนนี้น้ำตา หลบในไปได้ยังครับ น่า แปลว่าสิ่งที่มันเป็นปมด้อยที่ผ่านๆมาเนาะ มันก็ได้ลบเลือนไปเรียบร้อยแล้วจ้า
ค่ะ
น่า พูดถึงน้ำตาเฉพาะน้ำตานะคะ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์มันดีขึ้นหายไปสักกี่เปอร์เซ็นต์คะ
สักประมาณ เจ็ดหกสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะประมาณหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ พอใจไหมคะ พอใจอ่าพอใจของการเป็นส่วนตัว
พอใจค่ะ
ก่อนหน้านั้นแบบว่า before เวลามาโทรศัพท์มาถึงคุยกับลุงปุ๊บเริ่มต้นคุย รู้สึกน้ำตาจะคลอเบ้า หลังจากคุยกันนู่นนี่นั่นปุ๊บเฮ้ยน้ำตามันหลบในหายไปไหนก็ไม่รู้
ค่ะ
อ่า ต่อมาถามถึงความสดชื่นค่ะ รู้สึกสดชื่นตัวไหมคะ
รู้สึกค่ะ
น่ะ ลองยืนขึ้นหรือจะเรี่ยวแรงดีกว่าเดิมไหมคะ มันบอกถึงพละกำลังร่างกายด้วยนะคะอ่า ยืนโยกตัวก็ได้อ่าอ่าบิดตัวซ้ายขวาก็ตามใจนะคะเป็นการเช็คพละกำลังของตัวเองค่ะ อืม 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 นั่นนะอธิบายดูซิ ครับ
รู้สึกตัวเบาๆเลยค่ะ
นั่นแน่ถูกต้อง เบาหัวเบาตัวและหายใจโล่งแปลว่าสูดหายใจเข้าและออกได้ยาวกว่าเดิมไหมคะ
ยาวกว่าเดิมค่ะ มันโล่ง
งั้น
รู้สึกอากาศอากาศมันเย็นขึ้น
อ่า อ่าอ่าอ่า ผิวกายเย็นกว่าเดิมเนาะ
ค่ะ
อ่า ที่ห้องเปิดแอร์หรือเปล่าคะ
ไม่ได้เปิดค่ะเปิดแต่พัดลม
โอเค อากาศปกติดีมากนะคะอืม โอเค ขออนุญาตถามนิดนึง เมื่อกี้นี่ลุงจับความได้ว่าหลังจากพ่อและแม่ท่านแยกทางกันไป ฝ่ายหนูอยู่กับใครคะตอนนี้
อยู่กับพ่อค่ะแต่ว่าตอนนี้หนูแยกออกมาอยู่อยู่กับแฟนค่ะเพราะว่าหนูมาเรียนแล้วก็หนูมาฝึกงาน
อืม อ้าวสายหลุด ข้างหน้าหลุด
ข้างหน้าหลุดผมเห็นอยู่นะลุง
แล้ว ไอ้หน้าจอนี่นะ
ลุงหันไปดูข้างหลังนะครับ มีอยู่
เหรอ
ลองเรียกตัวเล็กยกมือหน่อยค่ะ นี่ยังเห็นอยู่เลยฮะ
เหรอ
ฮะ
แต่หน้านี่ไม่มีแล้ว
คุยได้ครับคุยไป
<laughs> จอไม่มีโอเคนะ โอเคอยู่กับอ้อมันอยู่กับแฟนเนาะขอถามว่าขอถามว่านะคะล้ำสิทธิ์นิดนึง
ค่ะ
ทำงานอะไรอายุเท่าไหร่คะ
อายุสิบแปดค่ะตอนนี้หนูยังเรียนอยู่
โอ้ เรียนอยู่อายุสิบแปดชั้นไหนคะขออนุญาต
อยู่ปวชสามค่ะ
โอ้จบปีนี้ทางนั้นนะปวชปวสต่อปต่อปวสหรือเปล่าคะ
ว่าจะต่ออยู่ค่ะแต่ว่าหนูไม่ได้ต่อที่เดิม
อืม พยายามไต่ตามถนนสายนี้ไปในที่สุดก็จะไปหาปริญญาใส่ตัวเนาะ อ่า
คือหนูหนูอยากเรียนต่อค่ะแต่ว่า ก็จะมีก็จะตอนที่ปู่ยังอยู่ก็จะมีปู่กับพ่อที่คอยแบบบอกว่าเออมันไปไม่ได้หรอกไม่ต้องไปหรอกทางนี้บ้านเรามันไม่มีใครไปไปยังไงก็ไปไม่รอดไปยังไงก็ไปไม่ได้เขาก็จะพูดอย่างนี้ค่ะมันตั้งแต่ตอนนั้นหนูก็จะคิดมาตลอดแล้วหนูก็ เพิ่งคุยกับพ่อว่าเขาถามว่าหนูอยากเรียนต่อไหมหนูบอกว่าไม่อยากเรียนต่อแล้วเขาบอกว่าอ้าวทำไมไม่อยากเรียนหนูบอกว่า ถ้าถ้าหนูอยากเรียนหนูก็อยากเลือกในสิ่งที่หนูชอบเพราะหนูจะเลือกแล้วเขาก็บอกว่า เขาไม่แนะนำให้หนูไป
โอ้โห
อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า สรุปสุดท้ายเลยนะว่า หนูชีวิตเลือกต้องเลือกเองเนาะ ใช่นะ เอาส่วนตัวไม่ต้องไปไม่ต้องให้ใครมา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 
ค่ะ
มาช่วย ตอนนี้ยังพึ่งใครอยู่หรือเปล่าครับเรื่องสตังค์เงินทอง
ก็ก็จะมีฝ่ายแม่ฝ่ายเดียวค่ะเพราะว่าแม่แม่ไปทำงานอยู่เกาหลี
อยู่กับพ่อแต่แม่ส่งมาช่วยแม่ส่งมาให้
ใช่ ค่ะ
ฝากฝากไว้ให้คิดนะคะ อย่าให้แม่หนูเสียใจนะคะ พอได้ไหมคำพูดคำนี้
ได้ค่ะ
เพราะเนื่องมาจากว่า แม่ไปออกแรงทำนู่นนี่นั่น หนาวก็หนาว ก็เพื่อหนูประมาณนั้นเนาะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น เวลาแม่กลับมา น่าจะชื่นชมยินดีกับความสำเร็จของหนู ใช่ไหมเราตั้งเป้าไว้ให้ด้วยนะครับเมื่อวันนั้นแม่มา ประกอบกับเราก็มีความพึงพอใจในส่วนตัวช่วยตัวเองได้เรียนจบนู่นนี่นั่นก็แล้วแต่ ครับ อยากจะให้จุดนี้เป็นจุดที่เราเรียกกันว่าเดี๋ยวนะ อ่าเดี๋ยวนะเป็นจุดเป็นเป้าหมายเป็นเป้าหมาย นะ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  เป็นเป้าหมาย
ค่ะ
ส่วนที่พ่อแม่แยกจากทางกันตามนู้นนะมันก็เป็นแรงผลักดันนะครับ แรงผลักดันจุดนั้นให้สู่จุดเป้าหมาย นะครับในระหว่างทางเนี่ย ก็เชื่อว่าหนูก็ พูดจาชัดเจนนะครับ เท่าที่ลุงฟังเสียงหนู เชื่อว่าหนูจะเป็นคนที่ไม่ไม่ไม่ตกอับ นะลุงจะเป็นคนที่ฟังเสียงคนได้ง่ายนะคะ
ค่ะ
โอเคนะ ขอจบเป็นการส่วนตัวกับเท่านี้นะครับทีนี้กลับมาถึงความพึงพอใจ คำว่าซึมเศร้าซึมเศร้าเนี่ยนะฮะตรงนี้โอเคไหม สดชื่นร่าเริงไหม ครับ มันบอกภายในเราเองครับผมตรงนี้ ในระหว่างที่พินิจพิจารณาฟังเสียงลุงอีกครั้งหนึ่งตามไปด้วยอยู่กับตัวเองให้มันเต็มร้อยห้าสิบเลยนะคะ เอาละประมวลผลรวมทั้งหมดตั้งแต่ศีรษะ ถึงปลายเล็บมือเล็บเท้าภายนอกภายในร่างกาย นะประมวลผลให้เป็นค่าบอกเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะว่าทั้งหมด ดี ขึ้น มากน้อยเพียงใดกี่เปอร์เซ็นต์ครับผมเชิญครับ
ดีขึ้นดีขึ้นมากเลยค่ะ ประมาณ เกือบเกือบ <laughs> หนูยังหนูยังไม่อยากพูดยังไม่ได้อยากให้เปอร์เซ็นต์มันเยอะเพราะว่าหนูยังไม่รู้ว่าวันข้างหน้าหนูจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมแต่ตอนนี้คือโล่งโล่งไปหมดเลยค่ะ
อืม
มันรู้สึกว่าสดชื่นขึ้นในสมองโล่งโล่งไปหมดให้ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อืม ด้วยความยินดีค่ะนะครับดีแล้วฮะที่ประเมินต่ำเอาไว้นะคะ อืมดีแล้วหนูเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดพอ ในการประเมินตัวเอง ต่ำๆเอาไว้ก็เรียกว่าถ่อมตัวนะคะ ในหนึ่งก็บอกว่าคมในฝัก
ค่ะ
นะครับ ดีมากค่ะ ถ้าหากว่าลุงฟังตามเสียงของหนูนะส่วนตัวลุงนะ ก็เชื่อว่าเกินกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่หนูได้
ค่ะ
นะ ก็โอเคครับดีใจด้วยนะครับแล้วแล้วแฟนอยู่หรือเปล่าตอนนี้
อยู่ค่ะ
ก็ขอให้เข้ามาชื่นชมยินดีด้วยกันเอามาอยู่หน้าจอด้วยกันได้ไหมคะ
ตอนนี้เขานอนอยู่อะค่ะ
โอเคไม่เป็นไร ปล่อยเขานอนกันนะ เพราะว่าเขาจะต้องพักผ่อนพรุ่งนี้ต้องทำงานกัน โอเค ด้วยความยินดีมีอะไรเพิ่มเติมไหมไตเติ้ล
เอ่อตัวเล็ก
ค่ะ
อย่าลืมไปงับอากาศกับทำแจ่วบ้องเอ้ยแจ่วแจ่วแจ่วฮ้อน เคยได้ยิน
อะไรนะคะ
อย่าลืมทำแจ่วฮ้อนคอรสอรู้จักบ้านคอรสอไหม
ไม่
ไม่รู้จักลองไปกดดูใน
ค่ะ
TikTok นะ แล้วเขียนคำว่า
ค่ะ
คอควายรอเรือสอเสือ
ค่ะ
แล้วทำแจ่วฮ้อนให้ได้นะคะ
ค่ะ
นะนะนะ แล้วก็อีกอันหนึงก็คือคุณป้าแอดมินฝากมาบอกว่าเดี๋ยวทิ้ง ไอ ดี ไอ ดี TikTok ไว้ให้คุณป้าด้วยนะคะ
ค่ะ
ติดต่อยังไงลองบอกเพื่อนๆหน่อยค่ะ
ก็ ตอนแรกเข้าไปหน้าไบโอแล้วทีนี้หนูกดตรงลิงก์ที่ ที่แอดมินบอกอะค่ะมันกดไม่ได้หนูก็เลย มันขึ้นว่าอยู่ในเฟซแล้วมันเหมือนกับว่า มันบล็อกไว้ค่ะหนูก็เลยเข้าเฟซเข้าเฟซมาค้นหา ว่าลุงหงอกพลังบริสุทธิ์ ก็เลยทักหาทักหาแล้วก็มีแอดมินบอกว่าให้ทักหาเฟซหลักของลุงค่ะ แล้วก็จะมีแอดมินตอบ
เท่านี้เนาะ
ค่ะ
คำว่าไบโอคืออะไรตรงไหนครับ
ตรงหน้าสังเขปของของ TikTok ลุงอะค่ะ
สังเขปคืออะไรครับ
<laughs> คำอธิบายอะค่ะ ที่มันเกี่ยวกับเกี่ยวกับช่องอะค่ะ
รู้ไหมว่าที่พูดมาเนี่ย ยังไงก็ไม่ยอมรับนะว่าไม่สบาย
<laughs>
หน้าก็หน้าเด็ก คำว่าสังเขปก็รู้ ไบโอก็รู้ เจออุปสรรคก็ไปต่อได้
อืม
ไอ้นี่มันคำเขาทั้งนั้นเลยนะที่เอามาคิดเนี่ย เพราะว่าถ้าเป็นคำตัวเองจากการถามตอบเนี่ย นี่เป็นคนที่มีทักษะสูงนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ยอมรับคำว่าซึมเศร้ากับไบโพล่ามนะครับ โอเคนะ เพียงแต่แค่เอาจุดที่เรารู้สึกอะครับ
ค่ะ
ไปทำร้อนให้ได้ ของเราอะต้องทำเอง มันไม่เหมือนกับที่ลุงทำให้ ของลุงเนี่ยเขี่ยออกได้เลย ก็ดิกดึง ดึงเลย ดึงออกเลย
ค่ะ
นั่นมันคือของลุง ทีนี้ เราไม่ใช่ลุงหงอก เราก็แค่ตั้งคำถามว่า เอ๊ะ แล้วทำยังไงจากนี้ไปเราจะทำได้แบบที่ลุงหงอกทำให้เราได้บ้าง โอเคไหมคะ เนี่ยไปต่อ เพราะฉะนั้นน่ะทำให้ตัวเราเนี่ยมีเหงื่อให้ได้
ค่ะ
นะไม่ใช่อาการออกกำลังไปนะไม่ใช่อาการออกกำลังกายนะ ลองหาวิธีดูคอรสอครับ ให้เหงื่อซึมออกมา มีอยู่สองภาษาก็คือ supercharge กับงับอากาศหนูไปรูด feed ดูมันจะเขียนว่าวิธีการ reset ระบบร่างกาย ชื่อเป็นภาษาอังกฤษจะเรียกว่า supercharge อีกคำหนึ่งก็คือคำว่างับอากาศก็ลุงหงอกก็จะแนะนำวิธีการงับอากาศเหมือนกันเนี่ยหนูทำอยู่สองตัวเนี้ย มันก็จะเป็นการทำให้หนูรู้สึกได้เหมือนกับที่ ลุงหงอกดึงออกให้ คำว่าดึงออกตรงนี้ครับก็คือพลังงานที่ไม่บริสุทธิ์นั่นเองก็คือถ้าเป็นอยู่ในตัวคือมันออฟไลน์รู้จักออฟไลน์ไหม แบตมันหมด
คือ
แบตมันหมดอ่ามันหมดแบต
ค่ะ
มันต้องชาร์จเข้าไปใหม่ แบตมันตาย มันเกิดสนิมก็ได้ โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นแค่ออนไลน์มันขึ้นมาเหมือนรีโมทอ่ะใช้นานๆถ่านมันหมดเราก็ต้องเปลี่ยนถ่านโอเคไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละมันนอนก้นอยู่แค่นั้นเองเราก็แค่ไปปลุกให้มันตื่นตื่นเสร็จปุ๊บเราก็ โลดแล่นต่อโอเคเนาะนี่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 คือไม่ใช่โอโลมปฏิโลมนะครับเพราะว่าหนูรู้สึกไปเรียบร้อยแล้วจึงได้บอกวิธีการให้โอเคไหมครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ปาหีเนาะ <laughs> โอเค ก็ไปตามนั้นเลยครับยินดีด้วยครับ
คำถามสุดท้าย คุยกันกับไตเติ้ลแมนพอสมควรแล้วกับลุงแล้ว เอาล่ะทีนี้บอกเป็นเปอร์เซ็นต์ใหม่สิครับว่ามันเพิ่มจากเดิมไหมคะเชิญครับ
เพิ่มจากเดิมค่ะ
อืมรู้สึกเพิ่มเนาะ
ค่ะ
ลองมองสิ่งแวดล้อมภายนอกชิดตาใสดีไหมอ่ามีลวดมีลายมีเส้นมีงอต่างๆนะรู้สึกว่าการโต้ตอบกับสิ่งเร้าดีกว่าเดิมไหมคะ
ดีค่ะ
นั่นแหละเห็นไหม และแล้วหนูก็เป็นตัวตัวเองสุดท้ายแล้วต่อไปคำว่าซึมเศร้าหรือไบโพล่านั้นเป็นภาษาเขาจับยัดให้กับเรา เราไม่ยอมรับแน่นอน เพราะว่าเราเป็นตัวตัวเองแล้วสดชื่นแล้ว นะสมควรจะขอบคุณใครครับที่ว่านี้
ขอบคุณ ลุงหงอกค่ะแล้วก็ขอบคุณตัวเอง
อ่า ตรงนี้กับตัวเองครับนี่พอใจมาก ขอบคุณกับตัวเองถูกต้องครับลุงให้คะแนนถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับขอบคุณตัวเองโอเคนะส่วนลุงก็เอาไว้ทางลึกเอาไว้ในใจก็ว่าไปเนาะและใจเต้นแมนด้วยเนาะ
ค่ะ
โอเคยินดีด้วยครับ thank you very much ที่ใช้บริการลุงแหละคณะทำงานครับครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ ค่ะ